คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอามาจับมือเด้อจับมือเด้อเอาจับเลย หนึ่งสอง
ทะเบียนรถครับ1517 1517นะครับ นี่ปูให้เบาๆนะ หนักเด้อค่อยๆเป็นค่อยไป
ระวังระวังจับข้างหลังจับแล้วพี่จับแล้วผมปล่อยนะผมปล่อย ไป
ครับหลวงปู่ถึงที่แล้วหลวงปู่ สาธุ ให้ปู่นั่งรอก่อน หันหน้ามานี่ก็ได้ ให้ท่านนั่งรอกระท่อมยังไม่เสร็จ
เอาเราขึ้น เราขึ้นเราขึ้นเลย
วางลง
เอายก
ขยับนิดนึง ขยับถอยนิดนึง
ถอยนิดนึงถอยหนึ่งสอง
มันไม่มีจานแล้วเรื่องของเรื่องอยากจะได้จาน
โอ้
มีเต้าเหรอแม่ยกมาทั้งตะกร้าเลย
อยู่ป่ะ อู้สัตว์แน่นอน อู้เหมือน
ตะกร้าอยู่ริม
โอ้สนอมเลย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย สาธุสาธุนี่ครับ หลวงปู่กับ
ช่วย
หลวงไม่ใช่หลวงปู่ช่วยนะพี่ช่วย
ก็ปูให้เห็นอะไรเนาะค่ะ
โอ้ยังผมยังไอ้น้องอีกคนนึงอ่ะ เต็มเต็มมันว่า
เห็นเต็มเต็มเจอขึ้นปุ๊บเจอปั๊บเลยบ่
เจออะไรเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ลงจากรถของแม่อุ้มมาก็ ลงมาช่วยจับหลวงปู่เนาะขึ้นเขา ก็กลัวหลวงปู่จะล้มก็ขึ้นมาปั๊บก็จับขาหลวงปู่ว่า อธิษฐานจิตในใจว่าเดี๋ยวหลวงปู่ ลูกหลานก็พออยากมีตังค์ซื้อขนมเนาะ <laughs> ก็เลยว่าหลวงปู่ให้เห็นหน่อยสักตัวสองตัวก็ได้ ก็เลย มองปั๊บเห็นปุ๊บเลยครับ นี่ครับจะเป็นบริเวณนี้ครับ
บริเวณนี้
ครับ
น้องเห็นเป็นตัวไหนเนาะ
นี่ครับ553ครับ
53
ครับผม
53ออกย้ายดูดิ
53
3ก็ใหญ่
3ใหญ่เลยครับนี่ครับ นี่จะเป็นนี่เลข5มาอย่างนี้ เลข5อันนี้3 3อันนี้จะเป็นเลข5ครับผม53
53
ครับผม
สองตัวบ่
ใช่ครับ
ปูก็เป็น853
ครับผม หรือว่า FC เห็นตัวไหนครับผม
จะเห็นมันแซมหรือเปล่านะ
ชัดมากเลย
สองตัว
สองตัวเนาะแซมเนาะ
ครับ
คนเห็นก็อธิษฐานโคใช่ไหม
ครับผม
ขอปู่
ขอปู่
ขอปู่ ตอนที่จอดจะขึ้นรถใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นมาแล้วก็
มาจับ
จับขาหลวงปู่จับเท้าหลวงปู่แล้วก็อธิษฐาน ไม่จิต ให้ปู่ดลบันดาลให้เห็น
ดลบันดาลให้เห็นก็เลยเห็นตรง
ลืมตาขึ้นมาก็เจอครับ
ลืมตาได้เจอเลยใช่ไหม เจอในรถเหรอว่า
ครับเจอบนรถเลยครับ
เจอบนรถเลย
ครับตอนขึ้นรถเลย
ตอนขึ้นรถปุ๊บเรา
ขึ้นรถมาปั๊บ เดี๋ยวผมขึ้นรถมา ผมก็นั่งแล้วผมก็ หาหลวงปู่เนาะ อธิษฐานจิต หลับตา อธิษฐานจิตแล้วผมก็ลืมตาขึ้นมาผมก็มอง เป็นสองตัวเลย เลข5กับเลข3
เลข5กับเลข3
อธิษฐานปุ๊บเห็นปั๊บเลย แต่ปู่ให้โชคเนาะ
บารมีปู่
เหมือนไหม เหมือนหลวงปู่มากไหมเหมือนมากเลย โอ้
เคยได้จับปู่แบบนี้ไหมคะเคยไหมครั้งแรก ในชีวิตเลยเนาะ
จะมีแต่ได้ไปสักการะไปไหว้ที่วัดหลวงปู่สวงครับ เคยจะไปรอด
ใต้ สังขารเนาะ
ครับ แล้วก็เป็นที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวง จะเคยไปอยู่ไปตอนเด็กเคยไปขอตอนสอบโอเน็ต
ไปขอพรแต่อันนี้คือได้สัมผัสกับองค์รูปเหมือนหลวงปู่เลยเนาะ
ครับก็ได้เห็นตั้งแต่เด็กครับแต่ไม่เคยได้จับได้สัมผัส
นี่ได้สัมผัสเนาะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก ได้จับปู่ทั้งสององค์หรือเปล่า
อ๋อส่งแล้วค่ะส่งแล้วค่ะ
ผู้ชมนะครับเดี๋ยวรดน้ำหลวงปู่สวงก่อนเด้อนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
คนบองเล็ก
เป็นคู่
เป็นคู่นะ
ยังละตัว
อย่างละคู่เอามาจากวัดคู่หนึ่งก็มาจาก
สวยงามมาก
คู่หนึ่ง
หลวงปู่
ไม่ตัวเล็กข้าง
องค์ของหลวงปู่สวงสง่างามมากหลวงพี่
ข้างๆมาฝั่ง ไม่ข้าง
ออกแบบได้สวย
ตรงนี้แหละ
ออกแบบได้สวยครับผม
เพราะว่าไก่นี่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีก็เนี่ยปู่เป็นคนให้ไปเอา ให้ไปเอาที่ละสังขารมาตัวหนึ่งไอ้คู่หนึ่งแล้วก็ไปเอาที่วัดไทยคู่หนึ่ง
ได้แต่หลวงปู่แหละ
ก็พูดกับคุณนุกเลยหลวงปู่เป็นคนให้ไปเอาแล้วก็ไปขอกับแม่ชีบอกแม่ชีหลวงปู่ให้มาแล้วก็แกให้ยกองค์ใหญ่แต่ว่าเอามาไม่ได้ เลยเอาพอที่ว่าเราเอาได้
แม่ชีก็ให้เอามาเลยเลย
มากเลยครับ
แม่ชีนังวัด
ไก่
ที่ผมเป็น
บอกให้เอามาเลย ทั้งนี้ไปเดินเดิน
ปกติแล้วไก่เขาจะไม่ให้อันนี้เดินมาแล้วก็แม่ชีก็
ต้องไปบูชา
โอ้
ก็ไม่ต้องบูชาก็ไปขอปูมาเลยเขาให้ปูให้เอามาเลย
ปูเขาให้ไปเอา
แต่ตัวนี้ก็ไปเอามาจากที่ละสังขารตัวเล็กสองตัว ที่ละสังขาร ไก่นี่ก็มาจากบนปราสาทเลย บนปราสาทของหลวงปู่เลย
จ้ะ
ครับ
แม่ชีให้เอาอุ้มอันใหญ่มาเลย แต่ไม่ได้ไปบอกว่าหลวงปู่ให้มาเอานะ กีไปเดินเดินเดิน
เดินแล้วแม่ชีก็ว่า อะไร ก็เลยบอกว่า
กระซิบบอก
ไอ้อยากได้ไก่ ก็บอกว่าไป ไข่หลวงปู่ หลวงปู่ให้มาเอา ก็เอาไป ก็ยก
ไม่ได้ไปขอเลย
ยกเอามา แกก็ให้องค์ใหญ่ แต่ว่ายกมาไม่ได้ ขายลอตเตอรี่ด้วยอะไรด้วย
แม่ชีบอกว่า เอาเลย แต่อย่าบอกใครนะ แต่
อย่าบอกใครนะ
จะบอกเลย
แต่ทางนี้ไม่ได้บอกใครเลย
นี่เลข
ตำรวจรู้แล้ว
ไหน
ตำรวจรู้แล้วนะ
เอาเลย อย่าบอกใครนะ
เห็นไหม ใครเห็น
ตำรวจรู้แล้ว
ใครเห็นมั่งเลขนี่ เลขอยู่บนบาตร
แต่วันนั้นก็มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง
9 6090 นี่แหละ ชัดมากเลย
6090 เนาะ
เนี่ย เหมือนหลวงปู่เขียนเอาไว้เลยบนบาตร
ไก่ตาย
6090
เห็นไหม เหมือนรอยขีดๆ ไว้กันน่ะ ข้างบน ข้างบนบาตร
นี่นะคะ เลขมงคล
มันมองเป็นไม้กาวๆ เนี่ย
เลขมงคลหลวงปู่กำลัง
เอา
เอ้ย เรารอสีกำเนิดเมีย
เจ้าสิเกิดกำเนิดเมีย ปกป้องรักษา ลูกเวียน เวียน
นะ เนี่ยกีมาเธอยูทูบ เนี่ยกีม่วงเปียมกราบ โอ้ย เกิดโชคลาภ กีบานตามเจ็ดปรารถนากีก็สำคัญเรื่องในไทยก็ต้องไปเกิด
เดี๋ยวเอา
ไทยดอกพวงก็ยังเมียนละ
เดี๋ยวใส่บาตรดินหลวงปู่ก่อน บาตรไม่เคยได้ใส่
มันตรงแท้ มันตรงแท้
สวัสดีครับพี่นาง
ค่ะ
โชว์เลขเลยใช่ไหมพี่นางเนี่ย
จ้ะ โชว์เลข
โอ้โห ไม่รอช้าเลยเนาะ
เลขรถ
เลขรถเนาะ
อันนี้เรียกเลขทะเบียนรถที่อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่เนาะ
ตรงที่มันมีทะเบียน 3906 มันก็ตรงกับเลขฝาบาตร เลขอะมันตรงกันหมดเลย มันมีอยู่แค่นี้ทั้งหมดอะ
ค่ะ
ที่พี่นายเขาเห็น 6090 ที่ไก่ตายอะไรอย่างนี้ มันเลขมันอยู่ในนี้ก็ให้จับคู่เอา เลขฝาเอ็มร้อย
ค่ะ
เลขฝาเอ็มร้อยก็มันตรงกับเลขรถพอดีอีก ก็ที่สวนยางมันก็ครบรอบ 14 ปี 15 ปี
ค่ะ
มันซื้อที่ตรงนี้ได้ 14 15 ปี
จ้ะ
มันมาตรงกันหมดเลยเลขตรงนี้
ค่ะ
พี่นางซื้อไว้แล้ว
ซื้อที่มา 14 15 ปีนี้นะ
ซื้อที่ตรงนี้มันครบอยู่ประมาณ 14 15 ปี 14 15 ปี มันมาตรงกับเลขรถ แล้วก็ชนไก่ชนอะไรด้วย เลขมันตรงกันหมด
อืม
แต่ว่า 1771 นี้ชอบอยู่เหมือนกัน เพราะว่าวันนั้นก็ฝันว่ามีคนเข้าไปขอซื้อลอตเตอรี่ กีมาจับดอกนะ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเองก็ชอบ 71 ก็คือชอบ แต่ว่าเรื่องความฝันนี่ยังไม่เล่า เพราะว่ายังไม่ได้สรุป อันนี้เอาเลขนี้ไปก่อน
ค่ะ
ว่าไปเลขมันก็มาตรงกันหมดเลยอะ 3906อะไรพวกนี้เลขมันก็สวยอยู่ ถ้า94มันก็ตรงกับเลขที่ให้ไปตอนแรกแล้ว
อืม
จ้ะที่เราให้วันนั้นมัน487กับ951คือมันเลขมันตรงกันแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ให้ดูแล้วก็จดจับคู่เอา อยู่ประมาณนี้
ครับเห็นว่าฝันก่อนที่เอาหลวงปู่สวงมาเห็นฝันหลวงปู่สวงบ่อย กี่ครั้ง
ก่อนที่จะมานี่ฝัน2 วันคือฝันในความฝันจำไม่ได้แต่ว่า คือในความฝันน่ะไม่รู้ว่า ให้เราทำอะไรคือซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนับได้18 ครั้ง
อืม
คือในความฝันแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่ตัวเองนับได้18 ครั้งว่าอย่างนี้ก็เลยว่า ในนี้ไม่มีเพราะว่า18มันออกไปแล้ว ถ้ามันออกมันก็เหลือ 17 19ออกแล้ว
ก็เหลือ 17ลงล่าง อืม
จ้ะก็เลย นั่นแหละฝันเพราะว่าถ้าปู่เขาจะให้เราจำนี่เราจะจำได้แม่นเลยแต่ถ้าอันไหนที่เขาไม่ให้เรามาพูดมันจะจำไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรแต่ตัวเองนับได้18 ครั้งจำได้แค่นั้น
ค่ะ
ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบนี้นะแต่ตื่นมาจำไม่ได้เลย ถ้าอันไหนที่เขาให้เราพูดเราก็จะจำได้ถ้าอันไหนไม่ให้เราพูดนี่เราจะจำไม่ได้
ฝันซ้ำๆ18 ครั้ง
ทำไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะแต่ตัวเองนับได้ 18 ครั้ง
เขาให้ อืม
จำได้แค่นั้นตื่นมา
ก่อนที่จะอัญเชิญปู่มาไว้ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะก็ เมื่อวานวันก่อนเหมือนกัน คือฝันแต่จำไม่ได้แต่นับตัวเลขได้อย่างนี้นะ ก็เหมือนกับว่าวันนั้นที่ว่าฝันเห็นเด็กวิ่งเข้าไปในบ้าน9 คนก็ยืนนับเด็ก9 คนเลยอย่างนี้นะนับเลย
อืม
ค่ะ
แต่ก็ว่าฝันดีอยู่เพราะว่ามันก็ตรงกันหมด วันนั้นให้ไป
ครับอันนี้ก็คือฝันเนาะฝัน
อัน นี้ฝันก่อนที่จะอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่มาที่นี่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
แล้วเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ที่อัญเชิญหลวงปู่มาแล้วก็ไก่เป็นยังไงบ้างไก่แจ้ที่
อืม
ไก่อยู่หน้าวัด ก็ขับมาดีๆเนาะมันก็ขับเบาๆเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ไก่เขาก็อยู่ข้างถนน อยู่ข้างถนนแต่ว่าพอไปรถไปใกล้จะถึงที่เองก็ชะลอแล้วไก่อยู่ๆมันก็มากระโดดเข้ามาในรถเลยแล้วก็เราเบรกไม่ได้เพราะว่าถ้าเบรกปุ๊บมันรูปหลวงปู่อยู่ข้างหลังก็เลยต้องเหยียบ
ต้องเหยียบ
ค่ะ
ตาย
ก็เหยียบไก่ตัวหนึ่งไก่แจ้ด้วยนะ
ไก่ก็ไก่แจ้แล้วตัวอ้วนด้วยสวยมากเลย
ค่ะ ทะเบียนที่เหยียบไก่แจ้ที่ชนไก่แจ้
ก็ 1517อาจารย์ทะเบียนรถ
1517 อ๋อค่ะ
ค่ะ
คนหลวงปู่ด้วยเนาะ
รถหลวงปู่ด้วย
ค่ะตอนนั้นเป็นรถที่อัญเชิญหลวงปู่มาเนาะ
ใช่จ้ะ แล้วก็ครั้งแรกด้วยที่ว่าได้หลวงปู่มาอยู่นี่จริงๆเพราะว่าตามที่พูดไว้คือพี่แนงเขาก็พูดไว้ตั้งแต่ซื้อที่เขาว่าเห็นหินสวย
ค่ะ
ตัวเองก็ตั้งใจว่า อยากได้รูปเหมือนหลวงปู่มาอยู่อะไรอย่างนี้นะพูดไว้นานแล้ว
จ้ะ จ้ะ
จ้ะแล้วก็มาถึงวันนี้ก็ วันนี้วันที่23 เดือน4ไม่ได้ใส่ลงไป
ค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ตรงกันแล้ว
จ้ะ
อืม
เลขมันอยู่แค่นี้จ้ะ อันนี้ก็เลขที่ว่าเลขรถ17อันนี้ก็17เลขฝาเอ็มร้อย
ก็
ค่ะ
เยอะอยู่เต็มเลย
อยู่แค่ประมาณนี้
ครับสรุปตัวเลขก็มีประมาณนี้เนาะก็ไม่เยอะเนาะ
ค่ะ ไม่
ก็อันนี้ให้ไปเป็น
เป็นเลขตัวเดิมเป็นเลขตัวเดิมกันเนาะเป็นแนวทางเนาะ
แนวทางก่อนเนาะ แล้วก็ยังเหลืออีกหลายวันถ้าพี่นางฝันดีๆ ถ้าท่านให้นี่ก็จะจำได้อยู่เหมือนทุกงวดนั่นแหละ
ชอบตัวไหนถ้าชอบจริงๆ
ชอบก็ชอบเป็น1517
ค่ะ
อืม
ชอบ เพราะว่าบวกกับว่าฝันว่ามีคนเขาเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ในที่ตัวเองนอน
1517
แล้วก็จับได้
อ๋อจับดอก
จ้ะ
จับนม
อ๋ออ๋อ
จ้ะ จับนม
จับนมอ๋อ
เออ ก็เลยชอบ 71
ปกติแม่นนะเวลาฟันแบบนี้นะแม่นไหม
แม่นค่ะคือถ้าฝันอย่างนี้แม่น
อ๋อ อืม
วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เดือน 4เนาะ
แล้วเลขฝาเอ็มร้อยก็
71
714มันก็มา
7 ทะเบียนรถด้วยเนาะ71เนาะ
ใช่714 715คือมันขึ้นลงทั้งเลขรถเลขอะไรอย่างนี้นะคือมันไม่ได้ห่างกันอ่ะ
อืม
ก็ซื้อได้อยู่ค่ะ
อ๋อก็มีอะไรจะฝากอวยพรให้ FC
อวยพรให้ FC หน่อยนะคะ
จ้ะ
วันนี้เป็นวัน
ก็
ค่ะอืม
ฤกษ์ยามงามดีเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนทุกท่าน FC ทั้งทีมงานพี่ๆทุกคนก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขออวยพรให้เฮงๆรวยๆ ถูกเลขถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆงวดค่ะ สุขภาพ
ครับ
ค่ะ
แข็งแรงด้วย
สาธุสาธ
สาธุสาธุจ้
ุ
ค่ะ
า